ส่วนบรรยากาศที่วัดเวรุวันอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะได้จัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาพิธีเวียนเทียนวันมาฆบูชาเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมรำลึกถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรกพร้อมทั้งได้นำหลักธรรมคำสอนการเว้นจากการทำชั่วทั้งปวงทำความดีให้ถึงนะคะพร้อมด้วยกายวาจาใจและทำจิตใจให้หมดจดบริสุทธิ์ผ่องใสไปปฏิบัติเพื่อเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีค่ะรวมทั้งนะคะได้ตระหนักถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนาและช่วยกันทำรงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปซึ่งมีนายธีรุตสุภวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสและพระเทพวชิระนายกเจ้าคณะจังหวัดยะลาเจ้าอาวาสวัด ขออภัยค่ะเจ้าอาวาสวัดเวรุวันเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะได้แสดงพระธรรมเทศนาก่อนนำส่วนราชการทหารตำรวจพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีเวียนเทียนที่ศาลาการประเรียนจำนวน3รอบอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะโดยมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครคอยดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด